สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้ามาพบกับแนวทางหวยรัฐบาลไทยจากสายด่วน หกคู่เด่นจากแนวทางงวดประจำคนที่หนึ่ง เดือนเก้าจากกันยาสองพันห้าร้อยหกสิบแปดจากมื้อนี้เป็นวันจันทร์เนาะมื้อนี้ก็มาพบกับแนวทางของแอนจอยคือเก่าแล้วก็ตามเคยจ้า เอาก่อนสิไปรับชมรับฟังแนวทางหวยรัฐบาลไทยสายด่วนหกคู่เด่นงวดประจำคนที่หนึ่งเดือนเก้ามื้อนี้จะเดี๋ยวมาเบิ่งผลย้อนหลังกันก่อนเนาะ รอบที่แล้วเนาะจ้าสำหรับรัฐบาลไทยสายด่วนหกคู่เด่นของเฮาวันที่สิบหกเดือนแปดจ้าสำหรับผลสรุปแนวทางของเฮาให้ตัวใดไปเนี่ยกะสรุปผลย้อนหลังกันก่อนเนาะเพื่อเพื่อสิได้เข้าใจกันจ้า สายด่วนหกคู่เด่นนี่สำหรับเลขเด่นให้เด่น สองกับห้าวิ่งลูดจ้า สำหรับผล สามตัวบนแปดหกห้าล่างหกสามหกบนหกล่างกันเลยทีเดียวเนาะ สำหรับแนวทางของเฮานี่มาเด่นหาวิรุธหาค่ะพี่น้องจ๋าสำหรับ แนวทางของเฮาเนาะบนเข้ามาหกหาแปดหกหามือนี่ขามหาหกค่ะพี่น้องจ๋าขามเลขพี่น้องเลขพี่น้องนี่ขามปุ๊บมาปั๊บเลยเด้แนวทางแต่ละแนวทางนี่ อู้จักค่ะ เด่นหาวิรุธหามาจ้าสำหรับ บนจ้ามาหกหาไซวิ่งไซรูดของเฮาเนาะไซด่วนหกคูเด่นไทยยิบจับหาไปวิ่งไปรูดมาบนเด้อจ้าหกหาจ้าล่างหกสามนี่พลาดไป สูตรสามตัวบนของเฮาเบิ่งเจ็ดหาเก้าเข้ามาแปด หกหา หาสำหรับสายด่วนหกคู่เด่นของเฮาคือตามนี่เลยเนาะมาเด่นหาวิรุธหาจะสายวิ่งสายรูดยิบจับไปวิ่งไปรูดกับพอสิมีโชคอยู่บ้างเนาะถือว่ามาติดติดอยู่เนาะสำหรับสายด่วนหกคู่เด่นของเฮาเนาะจ้ะ สำหรับ สูตรเดิมสูตรลักของเฮาจ้ะสูตรเดิมสูตรลักของเฮานี่ปังเด้อจ้าวันที่สิบหกเดือนแปดจะโชว์ผลงานโชว์ผลงาน ให้เด่นหกวิ่งรูดหกจะเด่นเจ็ดวิ่งรูดเจ็ดจะสำหรับสูตรเดิมสูตรลักของเฮาจ้ะสำหรับเด่นหกวิ่งรูดหกกับเด้งตัวละเนาะพี่น้องสองเด้งกันเลยทีเดียวเนาะเด่นหกวิ่งรูดหกจ้ะ จับได้หกสาม หกสามมาคู่เด่นเลยเนาะ ชุดเด่นหกกับเจ็ด ชุดกันเด่นสามอ่าจับได้สามสามหกจ้ะคู่เด่นคู่กันมาเลยสามหกหกสามเนาะ สำหรับเลขเด่นของเฮาก็คือมาเด่นหกวิรุธหกเด่นหกวิรุธหกมาทั้งบนทั้งล่างจ้ะสำหรับชุดเด่นของเฮาจ้ะตัวประกบคู่ก็คือได้อยู่สุดกันโอ้โหทางจอทางลูดจ้ะสำหรับสูตรเดิมสูตรลักของเฮาไซวิ่งไซลูดไถยิบจับไปวิ่งไปลูดกันเด่งๆกันเลยทีเดียวเนาะอ่ะสำหรับ ผลสรุปก็คือตามนี้เลยจ้า สำหรับมื้อนี้ตามต่อจากสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยของเฮาเนาะลงให้สองสูตรจะสำหรับสูตรเดิมสูตรหลักนี่ลงให้แล้วเนาะตั้งแต่วันที่สามสิบเอ็ดเนาะจ้าถ้ามักถ้าชอบถ้าสนใจก็สามารถรับชมย้อนหลังได้เลยเนาะหรือว่ามักมักสูตรใดก็ตามสูตรนั่นเนาะจะขึ้นอยู่กับความมักความชอบจากก่อนสินำไปเปลี่ยนแนวทางกับเปรียบเทียบพิจารณาวิเคราะห์กันอีกทีหนึ่งละค่ะเนาะมีตัวมักตัวชอบตัวชนตัวตรงกะคอยตามจ้า หรือว่าถ้ามีตัวมักตัวชอบแล้วก็อย่าลืมไปกลับกันทุกครั้งแค่นั้นเองเนาะสำหรับมื้อนี้ตามต่อ สายด่วนหกคู่เด่น มื้อนี้ให้เด่นหนึ่งกับเก้า วิ่งลูดจ้า สายวิ่งสายลูดของเฮาถ้ามักถ้าชอบตัวใดก็นำไปวิ่งไปลูดได้เนาะ จับคู่เด่นหนึ่ง สอง หนึ่งสามโอ้โหหนึ่งสาม หนึ่งสองหนึ่งสาม ไม่บ่แม่นหนึ่งสองหนึ่งสามตัวหนึ่งสองหนึ่งสี่ตัวละนี่พี่น้องโอ้ขอโทษขออภัยหลายจากขอแก้ไขนิดหนึ่งเด้อค่ะเด้อ ตาลายแล้ว ปกติสิเขียนเลอะเลี่ยงเลยหั่นนะ โอ้ยตายตาย หลายแนวทางกับพี่น้องจ้าเมื่อนี้ทั้งลาวพัฒนากับสองสูตรฮานอยกับสองสูตรอีก แนวทางหุ้นนี่คือหุ้นห่างเซ็งหุ้นจีนเข้าไปอีกอ่ะตากันเลย ไล่ๆไปนิดหนึ่งอ่ะตามต่อเนาะหนึ่งสองหนึ่งสี่จ้าต่อด้วยหนึ่งหาก่อนละกัน สำหรับเด่นเก้าวิรุธเก้าจ้า เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสองสามตัวบนจ้าสามตัวบนนี่สุดเดียวคู่เดียวแขนแขนจะให้สี่หนึ่งเก้า หนึ่งสอง หนึ่งสี่แล้วก็หนึ่งห้าจ้ะ สำหรับตัวเน้นจ้า เด่นเก้าเน้นเก้าสอง สำหรับสามตัวบนนี่คู่เดียวเน้นไว้ด้วยละกันเนาะชุดเดียวแค่นแค่นอ่ะ สำหรับเด่นหนึ่งเน้นหนึ่งสี่ค่ะอันนี้คือหนึ่งสี่เด้อจ้ะเด้อหรือว่าสีมาหนึ่งสามตัวที่เขียนผิดซะอีกอีกสลับบ่ ฮะเปรียบเทียบกันเบิ่งได้จ้ะสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยสายด่วนของเฮามื้อนี้ก็คือตามนี่เลยจ้ะมื้อนี้คอยมาปังปังขอให้ปังปังทุกๆแนวทางละกันเนาะรุ่นแนวทางใดก็ขอให้ปังปังทุกๆแนวทางละกันจ้าขอให้พี่น้องทุกคนทุกท่านที่เขามารับชมแนวทางโชคดีกันทุกคนทุกท่านจ้าแนวทางเป็นเพียงแค่สูตรการคำนวณเนาะมีเข้าแล้วก็มีหลุดจากก่อนสินำไปเปลี่ยนแนวทางกับเปรียบเทียบกันเบิ่งอีกทีหนึ่งละกันจ้า สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้เพียงส่ำนี้จะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยละกันเนาะสวัสดีจ้า